สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ วี เจ fujihara ยามาโตะนะคะในช่วง Happy Freestyle ไปกับ วี เจ Fuji วันนี้เย็นๆทานอะไรกันดี เมนูเส้นของเราวันนี้เป็นยำยำผลิตภัณฑ์ยำยำนะคะยำยำอร่อยถึงใจ ต้องยำยำต้มยำกุ้งเย้ส่วนประกอบที่ฟูจิจะใช้ทำมีอะไรบ้างเพื่อนๆมาดูกันเลยนะคะประกอบไปด้วยปลาหมึกนะคะมีปลาหมึกนะคะมีหมูสับมีผักชี แล้วก็มีแตงกวานะคะ อันนี้คือส่วนประกอบที่ฟูจะใช้ในวันนี้นะคะไม่ได้ก็คือยำยำก่อนอื่นเพื่อนๆนะคะไม่ยากเมนูนี้ทำง่ายที่สุดเด็กๆทำได้นะคะนะคะก็คือเพื่อนๆจะต้องต้มน้ำให้เดือดใช่ไหมแล้วก็ใส่ใส่ผักลงไปใส่หมูใส่ปลาหมึกแต่ปลาหมึกกับกับหมูของฟูจิรวนไว้แล้วนะคะตอนนี้ฟูจิเหลือแต่ต้มผักนะคะต้มผักให้สุกก่อนนะจากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปถ้าเพื่อนๆมีไข่เพื่อนๆก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะนะคะใส่กระเทียมใส่พริกใส่ผักชีนะแล้วก็อย่าลืมที่จะต้องใส่เส้นยำๆนะคะตอนนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้วก็เหลือแค่เส้นนะคะเส้นนี้เอาไว้ใส่รายการสุดท้ายเพื่อที่เขาจะได้ไม่เส้นมันจะได้ไม่เละจนเกินไปนะเพื่อนทานกี่คนถ้าทานสามคนใส่สามห่อนะคะฟูจิกับอากิทานสองคนก็ใส่สามห่อนะคะถ้าทานหลายคนก็ใส่เส้นเข้าไปเยอะๆ <coughs> ใส่เครื่องปรุงรสต้มยำนี่แค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวได้ทาน <coughs> เพื่อนๆทานอะไรกันหรือยัง ถ้ายังไม่ทานอย่าลืมเลือกผลิตภัณฑ์ยำๆนะคะเป็นมือหนึ่งมื้อเย็นสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาทานยำๆกับวีเจฟูจิยำยำหยิบยำยำหยิบยำยำปุ๊บปี้ยำยำไม่ทานไม่ได้แล้วอร่อยทุกรสเลยไปเลือกดูเลยในตะกร้ามียำยำให้เพื่อนๆเลือกหลายรสนะคะต้มยำกุ้งรสหมูสับรสอื่นๆไปเลือกเลยในตะกร้านะคะแล้วยังมีผลิตภัณฑ์เมนูเส้นอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกสรรเป็นเมนูมื้อพิเศษนะคะสำหรับคนที่คุณรักและตัวคุณเอง